สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องตะลุมพุกค่ะ วันนี้มาหาน้องตะลุมพุก ที่ไร่นะคะ ดูที่อ้วนท้วนสมบูรณ์มาก โอ้โห น้องตะลุมพุกค่ะ ชื่อน้องตะลุมพุกค่ะ ไหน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 คนเก่งอยู่ไหนคนเก่งอยู่ไหนตะลุมพุกอ่ะนอนหงายท้องลูกหงายท้องลูกหงายท้องหงายท้องหงายท้องเออ หงายท้อง ไอ้อ้วน ไอเด็กแก้มอ้วน ไอเด็กแก้มอ้วนใช่ไหมเนี่ยเด็กแก้มอ้วนโอ้โหดูกินข้าวเสร็จแล้วก็ยัง กินข้าวหรือยังกินข้าวแล้วหนูกินข้าวแล้วค่ะโอ้โหหลักฐานเต็มปากเลยเลย ฮะ ดูเหนียง มันมีเหนียงด้วยเหรอฮะ เออไอ้อ้วนเนี่ยดูดูดูท้องโอ้โห พอกันกับน้องอูดๆเลยค่ะ ตัวพอกับน้องอูดๆเลยนะคะดูสิโอ้ใหญ่ น้องตะลุมพุก